วันนี้นะครับก็ได้รับมอบอำนาจจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ เพื่อมาแจ้งความร้องทุกข์กรณีที่ท่านถูก หมิ่นประมาทนะครับเพราะมีคำพูดที่ไปลงใน TikTok นะครับ เมื่อ2 วันที่ผ่านมา ขณะที่ท่านกำลังหาเสียงอยู่ที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก็ได้มีนะครับ คนคนหนึ่งนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมคงจะนะฮะยังไม่บอกรายละเอียดแต่ว่า ก็คงเป็นเรื่องของที่เจ้าที่ตำรวจจะต้องสอบสวนดำเนินคดีว่าเขาได้พูดว่าส่วนอีกคนหนึ่ง บิ๊กแจ๊สเห็นว่าโดนเรียกเงินคืนนะครับ จากกรณีทุจริต เรียกกรมบัญชีกลางเรียกเงินคืนที่เป็นข้อความที่เขา พูดใน TikTok เลยนะครับ ก็เลยทำให้คน เข้าใจผิดว่า จริงๆแล้ว คนที่ถูกดำเนินคดีเรียกเงินคืนเนี่ยคือใคร แต่อันนี้เขาพูดว่าเป็นบิ๊กแจ๊สเลยนะครับเราก็เลยต้องมาแจ้งความเพื่อเห็นว่า
รวบรวมพยานหลักฐาน
มีครับมีหมดมีทั้งคลิปมีทั้งภาพนะครับ มีทั้งชื่อที่อยู่
เขาใช้วิธีโพสต์หรือว่าไลฟ์สดผ่าน TikTok ครับ
ไลฟ์สดเลยครับ
ไลฟ์สด
ครับไลฟ์สดเลย
บัญชีเดียวนะที่มาแจ้งความ
บัญชีเดียวครับ แต่ว่า บัญชีอื่นเนี่ย ซึ่งเราก็
แชร์ต่อไป
ยังแชร์ต่อไปแล้วยังมี คนอื่นอยู่อีกแต่บางทีเราเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย เราก็ไม่อยากที่จะดำเนินคดี
คัดมาเจ้าเดียวคัดมาเป็นบัญชี
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งว่า ไอ้ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกเงินคืนของ เครื่องออกกำลังกายเนี่ยสตงเนี่ยเขาได้ชี้มูลไปแล้วว่ามีความผิดนะครับ แต่ผู้ที่ถูกชี้มูลเนี่ย นะครับ ได้ไปฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อให้เพิกถอนคำสั่งอันนั้นนะครับ และศาลปกครองเนี่ย นะฮะได้มีการพิจารณาครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 กันยายนนะครับ ก็บอกว่า เขามีความผิดในทางแพ่งซึ่งต้องรับผิดทางแพ่ง แต่ว่าศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษามา ซึ่งยังมีคำพิพากษามาวันที่ 24 หรือ 25 กันยายนนี้นะครับ และข้อต่อสู้เขาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขา ไม่ได้กระทำความผิดเขาบอกว่ามันหมดอายุความแล้ว นะครับ ซึ่งมันหมดอายุความกระทำผิดไม่ทำผิดเนี่ย ผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับ เพราะนั้นรายละเอียดก็เดี๋ยว ถ้าศาลปกครอง พิพากษาออกมายังไงเนี่ย ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับผมครับ
รอฟังดูมา ตัวท่าน คำรณวิทย์ ได้สั่งอะไรมาเป็นพิเศษท่านในเรื่องนี้
ท่านก็ไม่ได้สั่งอะไรพิเศษครับ ใครทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะครับ ท่านไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นใคร นะครับ เพราะนั้นไอการออกไปโพสต์หรืออะไรก็ จริงๆ ผมอยากจะให้ระมัดระวังบางท่านเนี่ย คิดว่าพูดอะไรก็พูดได้ แต่มันเกิดความเสียหายนะฮะต่อผู้อื่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ตอนที่ท่าน คำรณวิทย์ทราบเหตุการณ์นี้ ไม่ได้แจ้งที่นั่นเลือกมาที่ลำปาง
คือมันมีหลายหลายพื้นที่เกี่ยวพันกันนะครับ เพราะขณะท่านกำลังหาเสียงอยู่นะฮะแต่ว่าท่านเปิดครั้งแรกเนี่ยเปิดที่คลองหลวง นะครับ และในปทุมเนี่ยตอนนี้ก็ปทุมทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยมาเลือกมาแจ้งความที่นี่นะฮะเพราะอำนาจสอบสวนก็ท่านที่นี่ก็มีอำนาจสอบสวน คือค่าเสียหายเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องเป็นหลัก10 ล้านนะครับ
ส่วนคนอื่นที่เข้าไปดูแล้วก็ไปแชร์เขาต่อตรงนี้มีไหมครับ
ก็มีครับก็มีก็ต้องเป็นเรื่องของ
จะบอกยังไงจะสื่อสารยังไงกับคนที่เข้าไปดู
พนักงานสอบสวนที่จะดำเนินคดีต่อไปครับ
ตรงนี้จะบอกยังไงกับประชาชน ว่า
ที่รับข้อมูลข่าวสารนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าท่านอย่าไปแชร์ต่อเลยนะครับเพราะอะไรมันเป็นเรื่องไม่จริงไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวท่านจะมีความผิดร่วมด้วย เพราะนั้นก็ขออ่านแล้วก็เก็บไว้ดีกว่าครับอย่าไปแชร์ต่อเลยในเรื่องพวกนี้เพราะมันอันตรายครับเพราะกฎหมายมัน ถึงแม้ว่าท่านบอกเอ๊ะท่านรับมาท่านไปแชร์ต่อแต่กฎหมายก็ถือว่าท่าน ร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับ
นี่เราผิดแค่ หมิ่นประมาท
ก็ตามกฎหมายหมิ่นประมาท
พรบคอม
นะครับพรบคอมพิวเตอร์ครับครับ
ด้วย ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ แค่นี้ก็พอนะ
โอเคครับ
แบบไม่รู้แค่นี้ก็พอ
ของหลวง
ไปคลองสองแล้วกันนะ